คนอีสานไม่ใช่ว่ามีแค่คนสองคนที่พวกมึงเห็นนะพวกมึงเห็นแล้วพวกมึงก็เอามาสรุปกันเองควาย สวัสดีค่ะ เห็นช่วงนี้นะคะมี คลิปร้อนใน ที่เขากล่าวถึงกันเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทวิตเตอร์โลกออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆ จะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะคือมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะตั้ง กลุ่ม ด่าคนอีสานนะคะ ด่าแบบสาดเสียเทเสียด่าถึงต้นตระกูลบรรพบุรุษ คือเขาจงเกลียดจงชังคนอีสานมากเลยนะคะก็คือไม่รู้ว่า คนอีสานไปทำอะไรให้กับเขานะคะไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงออกมาด่าแบบนี้ หรือจะเพราะว่า ด่าเพื่อความคะนองนะคะ ในกลุ่มเพื่อน คนหนึ่งพาไปอีกคนก็ต้องเฮโลตามกันไป ซึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันแล้วกันนะคะว่า <coughs> มันจะเป็นอย่างไรนะคะ
ผิดที่พ่อแม่เขาอะ ที่ยังรู้ว่าเป็นคนอีสานและยังสืบพันธุ์ออกมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
จริงครับ
จริงๆแล้วคนเหล่านี้น่าสงสารนะเฮ้ยผมว่าเราอย่าด่าคนอีสานกันเลยดีกว่าปะ เราไปด่าพ่อแม่มันกันดีกว่าปะ
ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะคะคือคนอีสานมีลูกตั้งแต่อายุ12นะคะ12
คืออันนี้จริงนะก็คือคนอีสานส่วนใหญ่อะจะใจแตกมีลูกก่อนวัยอันควร
ใช่ครับแม่มันยังเป็น
แล้วพ่อก็หาไม่ได้ด้วยไม่รู้ว่าพ่อคนไหนเพราะอีสาน
วันนั้นน่ะที่กูเจอสองตัวอีคนอีสานตัวนั้นนั่งกินกล้วยถ้าเกิดกูเจอตอนดึกกว่านี้อีกหน่อยนึงนะกูนึกว่าผีแม่แบบผู้ผีฟ้าไอ้ จ้าตัวดำปิดปีแล้วไม่ได้ดำธรรมดานะ
ในตัวเองมากเนาะ หน้าตาเหมือนกับผีเสื้อสมุทรอีคนอีสาน
ไอสัตว์ดำแบบดำสกปรกอะดำแดดเพราะแบกปูนไอ้แล้วก็เสือกมาย้อมผมทองครึ่งนึงยึดผมดำครึ่งนึงงงเหรอใครเป็นแฟชั่นสไตล์นิดให้มึงเนี่ยฮะ
เหมือน
ตั้งแต่ผมเจอคนอีสานทำให้อยากให้ผมเข้า KFC อีกตลอดไป โสโครกแดกก็มุมมาไม่แจับแจับแจับข้างๆหู
จริงพี่
วัฒนธรรมและประเพณีของเราอ่ะ คือการด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะ
ใช่ครับ
ใช่
คือคนอีสานอ่ะเกิดมา เขาก็ต้องโดนดูถูกเป็นเรื่องธรรมชาติว่าทำไมคุณจะต้องมาถกเถียงด้วยถ้าคือผมมาได้ทำการอ่ะเอาเงินฟาดหัวคนอีสานไปแล้วสองคน
เหี้ยแล้วมึงฟังนะคนที่ทวิตบอกว่าต่อให้พวกกูขอโทษก็ไม่ให้อภัยกูไม่มีวันขอโทษพวกคนอีสาน
มึงฟังกูนะว่าต่อให้กูจะไปอยู่โหนกระแสหรือโหน กูจะไม่ขอโทษกูก็จะด่ามันออกไลฟ์สด
พี่ปั๊ก
ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะถ้าอีสานมันดีจริงลิซ่าเขาคงกลับมาอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
อีลิ
ก็คือมัน
อีลิซ่าเนี่ยมันก็เนรคุณแผ่นดินเหมือนกันไอ้เหี้ยเนี่ย
เออมันก็ยังมีละคุณแผ่นดินอยู่แล้ว
มันลืมกำพืชตัวเองไอลิซ่า
ใช่ครับพี่
อะไรเขาพูดสาระ
ใช่ใช่ครับมัน
เอาง่ายๆมันก็ไม่มีใครอยากไปอยู่ที่จุดที่มันเกิดความลำบากกันหรอกครับผมบอก
อยู่ นี่อะไรควาย เออก็ถูกของคุณไงคุณก็พูดถูกเออลิซ่าเขาไปอยู่นู่นเขาก็สบายกว่าอยู่อีสานนะ
พูดกันตรงนี้เลยเด้อ ใครอย่างคุณสบายอยู่แล้วคุณจะ
ทำกรรมหาอะไรกับพวก
เป็นที่อะไรแม่งไม่หยอกโอ้ย
ฮะ
เอาที่พี่ปักพูดแบบพวกที่เกิดมาพวกอีสานมันอยากมาอยู่กรุงเทพจริงๆอ่ะอันเนี้ยเรื่องจริงเลยผมว่า
คือเอาจริงๆว่าคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลย
อืม
ไม่แล้วคน
เอาง่ายๆนะ
แต่แกก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอ
พี่ปาร์คพี่ปาร์คที่
ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือ
ใช่
ผมจะเปรียบเทียบเหมือนว่าคนอีสานน่ะก็เข้ามาแย่งงานคนภาคกลางทั้งๆที่ว่า
อืม
อยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานแบบว่าอยู่ต่อไปเถอะ
ไม่ถ้าอีสานดีจริง
คือคนอีสานน่ะเหมือนพวกคนก่อน10,000
ไม่
BC ที่ยังไม่พัฒนาที่ยังถือไม้หินไล่ตีมามอสอ่ะ
ใช่ พวกไอเนี้ยพี่พวกมนุษย์
แป๊บนึง
เขาไม่ได้
สเปโต
นะพี่แป๊บนึง
แย่งงาน
อ่ะ
นะพี่ผมขอก่อนนะพี่
แต่ว่าเขาแค่มีความ
พวก
ผม
ไม่
สามารถมากกว่าหรือเปล่า
ขอถามหน่อยนะว่าถ้าอีสานดีจริงมึงจะมาอยู่กรุงเทพทำไมไอ้เหี้ย
เออ
พี่
ไม่
บอกตรง
เออ
และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กเขาบอกว่ายุคก่อน10,000 BC คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุค รอดมาได้จากยุคครีเทเซียสไอ้สัตว์ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดก
ถ้ายุค ใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเชียสนี่คือยุคเริ่มปลายของ ไดโนเสาร์ละ
ใช่เพราะว่าคนอีสานไปแดก
พี่ปักแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
ใช่ก็มัน มา
เอาละค่ะ ฟังจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคะ คือตัวป้าแก้วเนี่ยก็เป็นคนอีสานคนหนึ่งซึ่งไม่เคยไปทำความเดือดร้อนให้ใคร นะคะ ไม่รู้สิ อย่างเด็กกลุ่มนี้ คือจะอาจจะคึกคะนองนะคะห้าว ก็เลย ทำอะไรก็ได้ที่ถ้าหยิบยกขึ้นมาแล้วมันจะต้องฮือฮาจะต้องดังคนจะต้องเข้ามาสนใจแน่นอนนะคะ เขาก็เลย ทำกัน เมื่อคนหนึ่งเริ่มต้นนะคะก็เลยเฮโลกัน นะคะเป็นกลุ่มแก๊ง คือจริงๆบางคนก็ไม่อยากจะด่าแต่ ในเมื่อเพื่อนพาด่า คือถ้าไม่ด่าเขาจะไม่ให้เข้ากลุ่มหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือ จริงๆแล้วก็ ไม่ได้เกลียดอะไรคนอีสานหรอกแต่ พูดไปงั้นอะนะ ให้มันเป็นกระแสพูดตามเพื่อนเฮโล นะเพื่อนว่าไงก็ว่าอย่างนั้น บางคนก็ ด่าเอาฮาด่าเอามันนะคะ ซึ่ง ป้าแก้วก็อยากจะรู้นะคะว่าพ่อแม่เขารู้ไหมว่า ลูกหลานเขาเป็นแบบนี้ หรือเด็กกลุ่มนี้โตมาด้วยสภาพแวดล้อมอย่างไร ทำไมเขาถึงมีความคิด สุดโต่งขนาดนี้นะคะ คนอีสานก็คนเหมือนกันคนกรุงเทพก็คนเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ช่างคุณจะร่ำรวยแค่ไหนก็ช่างจะยากจนแค่ไหนก็ช่าง สุดท้ายแล้ว ก็ต้องเข้าไปนอนใน กล่องสี่เหลี่ยมแค่นั้นไม่มีใครใหญ่ครับลงนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่า เด็กกลุ่มนี้จะออกมาพูดจะออกมาแบบนี้ทำไมนะคะหรือ ถ้าเขาจะแย้งว่าเฮ้ยมันเป็นกลุ่มส่วนตัวของพวกเรา โลกโซเชียลหรือคนอีสานมาเดือดร้อนอะไร นะ คือถ้าคุณต้องการที่จะด่ากันด่าคนอีสานหรือนินทาใครก็ตามคุณทำเป็นกลุ่มปิดก็ได้นะคะในคลับเฮ้าส์คุณสามารถทำเป็นกลุ่มปิดได้ เชิญเฉพาะสมาชิกหรือเพื่อนๆของคุณเข้าไปฟังเท่านั้นนะคะแต่อันนี้คุณเปิดสาธารณะทุกคนสามารถเข้าไปฟังได้นะคะ แล้วหัวข้อที่คุณขึ้น คนต้องสนใจอยู่แล้วเฮ้ยมันมีอะไรกัน นะคะด้วยความเผือกของคนก็ต้องเข้าไปฟังอยู่แล้วแต่ในเมื่อคุณพูด มันไม่ใช่ความจริงเลยอย่างมี คนหนึ่งที่บอกว่าคนอีสาน ท้องตั้งแต่อายุ12คุณไม่ว่าจะภาคไหนนะคะ ถ้าเกิด อะไรมาแล้วมันก็ เป็นได้เหมือนกันทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนอีสานแต่ คุณเด็ก12เนี่ย มันมีประจำเดือนแล้วเหรอมันท้องได้เหรอ นะ ก็ไม่เข้าใจ คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหนหรือข้อมูลที่มโนเอาเองนะ อ่ะอย่างดิฉันก็เป็นคนอีสานคนหนึ่ง ดิฉันก็ ไม่ใช่ว่ามีลูกตอนอายุ12ฉันมีลูกตอนที่ฉันเรียนจบแล้วมีงานทำแล้วนะคะ <coughs> แล้วคนอีสานส่วนใหญ่ ก็มีหน้าที่การงานที่ดีอ่ะอย่างยกตัวอย่างดาราดังๆหลายท่านที่อยู่แนวหน้าตอนนี้ ก็มาจากคนอีสานเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่เข้าใจว่าคนอีสานไปขี้บนหัว บรรพบุรุษคุณหรอ นะ ทำไมถึง มาจงเกลียดจงชัง คนอีสาน ไป ด่าบรรพบุรุษคุณหรือ นะเขาจะจนเขาจะซกมกตัวดำอะไรก็ช่าง มันเลือกเกิดไม่ได้เว้ยเฮ้ย เว้ย ใช่ไหม <coughs> ถ้าคนอีสาน <coughs> มึงเข้ามาดูหรือยังว่าคนอีสานจนจริงๆไหม มึงมาดูแล้วยัง ฮะ คนอีสานไม่ใช่ว่ามีแค่คนสองคนที่พวกมึงเห็นนะพวกมึงเห็นแล้วพวกมึงก็เอามาสรุปกันเองควาย นะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ด่าค่ะ นะ <laughs> ฟังแล้วของขึ้น เอาล่ะค่ะ คลิปนี้ป้าแก้วก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะคะคือ ว่าจะไม่พูดแล้วอะแต่มันก็อดไม่ได้นะคือมันไอ้ที่มันด่ามามันทำให้ มันไม่มีข้อมูลจริงเลยไอ้ควายไอ้เด็กเปรต นะ เอาล่ะค่ะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ